กราบสวัสดีครับสาวพรอยู่ในสายของขฮาแล้วครับตอนนี้ค่ะสบายดีสาวพรส,บา,ส,าพสบายดีจ้าเป็นจังใดสบายดีบอสาวพรโดยสบายดีอเออในเงี้ยเตะเ,เสียงเห็นแต่สาวพรอยู่ในอันทีวีอยู่ในอันยูทูบ e จมันสาวพรดังคักดังแนเนะสาวพร <laughs> โบเสมอไปเตี่ยนีย่เสือตัวนี้มันเสืออยู่ในเอ็มวอันเคลื่อนน้ำเงิมบอนี่อ่เสืออยู่ในเอมวีเคลื่อนน้ำเงิน่าจะเป็นอ่าเสือสีสีแดงอีกพืนหนึ่งอ้ออีพื้นหนึ่งเนาะ mm hmm. มีอย่างสิถามสาวพรอนในไอไอเต๋าบันหน้หนาครับผม สาวพรสาพ์นี่ขอขอถามจักหน่อยเนาะสาวพรนี่ you, you ยู่ใสน้อยยุกันทางสปปลาวนี่ครับอยู่อยู่ใกล้ประเทศไทยบ่นอครับอยู่สวรรคเขตเมืองอาะพังทองแผ่งสวรรค์บ้านอาจารย์ยุบ้านอาจารย์พีนะอยู่กาไก่กับแม่น้ำโของอยู่อ๋ออยู่ใกล้แม่น้ำโขงใกล้แม่น้ำโขงจักหน่อยเนาะมเมื่อเดี๋ยวเบาแม็กไปใส่เพเห็นหน้าอขอเบิกเห็นหน้าเบาแมกนะ็กแน่บาแมก็ก เพิ่ยังยังติดทุระอยู่โอ้ oh, oh. บ่าวแม็กติดทุระอยู่ฝากความจินหอดไปหาบ่าวแม็กนั่นในเด้อสาวพรครับอืมและกะสาวพ่อเนี่ยหัซ <c oughs> ึกว่าตอนเนี่ยดังเสียงเพลงกะดังร้องเพลงอีหยังกะดังเนาะสาวพรนเนาะ <c oughs> จำได้เพราะว่าจะจำได้เพราะว่าจะของดังเพลงอย่างแน่ มีแต่เอียงเพ่งเพ่งเอจเอจจิน<อ>ประมาณนี้ครับโดยการี่เพ่งเอจจินทีทีดังโอ้ที่ไปที่ไปเห่นยญโยอันเคลื่อนน้ำเงิมนันตีโดยสาวพรปไปเห่นเคลื่อนน้ำเงิมตอนไปแสดงนั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตบอลหรือว่าเคยไปเที่ยวอยู่แล้ว แสดงเพลงดยจิ้นที่แหละกาบูคิดบูขิดวาสิได้แสดงเอ็มวีเพลงดยจิ้นกาแบบได้กาใจกะเต้นอยู่ <c oughs> โอ้โหบาร์ตี้เนี่ยพ่อเล่นเราบาร์นี่ดังไปทัว่วไอประเทศสอปปลาแล้วเลยดังมเมื่อเมืองไทยคัขกขนาดสาวพรอนกระไดเนาะครับ <c oughs> โอ้ยอืม หมักเอจินอยู่แล้วก็ oh. เลยแบบดีใจอะไรแบบประชับใจทีเด้ไปรินเอ็มวี MV เพลงเอจินนั่นนะหนุ oh. ่มแบบที่เนียนสาวพรสัน,นมือไปเล่นยญเอ็มวีนี่สาวพรได้แต่งหน้าบ่อนอไปเป็นนักเอกนั่นนะ่ะ oh. เอเ oh. อบ่ได้แตง่งเพลงเพลงนี่บ่ได้แต่งหน้าเลยเออเป็นยังคือบ่ได้แต่งกาจะเป็นแบบอ่ะธรรมชาติ oh. <laughs> โอ้สุดยอดกะขนาดเลยทีเดียวขนาดขนาดว่าได้แจ้งกันยังงามปันนั่นเลยเนาะสุดยอดอีหลีมีคนได้หลายคนถามมาว่าสาวพ่อในเวลาอยู่พุ่นนั่นอาหารการกินนี่มักกินอย่างแน่นอะกาอยู่สวนไดีอยู่เล่ากะจะกินจะกินแบบเป็นแกงนอไม้แบบนี้ทำอาหารธรรมชาติแ,บบแกงนมไม้แบบ อพวกจักกะจันมักบออืมกับพวกจักกะจันกับผูค่อยได้กินบึกบุหมักกินแต่ไยโอ้เบาแมกโอ้เบาแมกแก้อยเจมันนั่นเล่าวาจะไปใส่เนาะเบาแมกก็ได้เนาะโอ้ยเรายิ้มจีบธุระอยู่คนดังคือกันได้นั่นเราเป็นยังไงตอนในสี่คลิปดังๆที่ว่าสิป่ากันนั่นเรื่องหยังเบาสูฟังแน่ มีมีเรื่องที่แบบอ่าเชียกันบอลงโตก็เลยค่ะสิตาอ่างโอ้ยฝนฝนสต่ายก็คุยกันลงโตตีเออโดยโอ้โนี่เป็นครับคว้วมวนคว้วซึนคลิปดังของเล่ครับผมคลิปไวร์ลันหลายหลายย่างนะครับเออเมื่าสิเป็นคลิปปิงคลิปนั้นคลิปนี้นะครับคลิปปิงนี่มันเป็นของจริงมอเตอร์ว่าปิงงกัดนี่หนาปิงกัดปิงกัดในะนำเออ ก็ยังก็กกเป็นก็เป็นเรื่องจริงอุ้ยโอ้ยโอย้พักกันผิดฝันคือกันว่าสีมาเจอแบบอ่ะซีมาเจอแบบนี้ฮะนะโอ้พักกันไปเล่นน้ามือใส่หนออยู่อยู่อาบอนน้องหน้าบา่าวแม็กโออ๋ออยู่หน้าบา่าวแม็กค่ะนะไอเรนอยู่นั่นก็เกิดสิ่งที่บวกขาดฝันขึ้นเนาะครับผมแลนบอกพักกันแลนบ่ย่านแห้งบอก ตัวอยางแห้งกับผ้ากันแรงคุณเลย่กันแล้วนเลยแล้วมันมีอีกคลิปนึ่งเตียนอันมีการเอาขายันกันน่ะสาวพ่อหัวขมาลงน้มหน,นี่งเมนเรื่องอย่างนั่นน่ะเรื่องที่แบบว่ามีว้าันค่ะมีมีปัญหากันเงียบแบบนี้แบบเลื่ีแบบเจ็เดคอนเทนต์บเอียงบอแบบนี้ ก็เลยยันกันยันกันอีหลีบหลาขอถามแน่ยันกันอีหลีบ่แมนเล่าเขียดให้เจ้าอีหลีบ่สาวอนบัดนี้เครียดให้กันบอบาดนี้ยันกันแล้วก้ายันกันแล้วกันทำ่าเขียดบอกะบ่ได้เขียดให้กันเพราะว่ามันเข้าเป็นทีแบบว่าเฮาเห็ุเฮาเห็ุคอนเทนต์แล้วเฮากระตรงเฮาคุยกันแล้วแม้ว่าสีอ่ะอันนี้เป็นเรื่องคอนเทนต เป็นเรื่องคอนเทนเนอะอันนี้เป็นเรื่องจริงอีมโอ้แยกแยกออกเนอะสุดยอดสุดยอดสุดยอดชื่นชมครับครับชื่นชมชื่นชมครับมาที่นี่โอ้บริหันในเอฟซีนี่นี่นี่เม่นขมาอยากฟังกันอยากฟังไงสาวยังกอก๊กเป่าที่ทีเสาวพรอนเคยห้องห้องให้ฟังแน่กับก๊กเป่านี่อ๋อนางกอดก๊กเป่าเออเออเอาเอาให้ฟังแน่เอาเอาเคือหัวรอเอาเจ้าเครื่อหัวรอสาวพร กันไว้อยู่เทียงมาอยู่ข้างปกเป่าแานนอฮาว้านโอ้สาวพ้อนห่องเพ่งมวนคักครับพี่อ่าเพ่งพี่จินลองเพ่งยังแด่แน่นอนอโช่ห้ฟังแน่ะค่ว่าห่องใดอบแต่ว่านนใๆในีใน่หมกัอมมกอหมักหมักเอจิ้นอยู่แล้วแต่ว่า ห้องโถงก็ไดเพราะวาอาชาพร้อนหอมก็ไดแต่ชาาพ่อกับหมักหมักเอจินหมักเบิ่งเพลงเอจินทุกทุกเพลงเลยทีเอจินเอาลงภาวะสิเป็นเพลงอ่านีหนี้นีพ่อแม่ม้ากับพี่แบบนี้โอ้สอ สุดยอดสุดยอดสาวสาพรสาวพรเป็นคนทินนาหักคักขนาดก็เมื่อนน้ได้สัมผัสตัวจริงได้ยินเสียงคเว้าแล้วเป็นคนหนาหักหมากเลยสาวพรครับเว้าออกมาจากความหัวใจเลยใจเลยนะครับผมว้าออกมาจากใจครับสุดท้ายนี่ครับอยากให้สาวพรฝากอียงกับมีดตรักหนักเพลงเอฟซีทั้งประเทศไทยและกับสปปเล่าและกับทั่วโลกนิดนึงครับจ้าโดยกาสาวพรผัก อยากไว้ขอให้หักหักกันแบบนี้ตลอดไปอฟ mm. oh. ังท้ายหรือว่าฟังเล่ากัยังเป็นพี่น้องกันก็ต้องหักกันตลอดไปเด้อขอให้มีแดดลุกระดับสุกใจเด้อโอ้ตัวดๆวๆัวตสวตัว